นี่นะได้นะมาร์คจูเนียร์เป็นไงบ้างผลงานของเราซีรีส์เมจิก
ครับก็ feedback ค่อนข้างดีเลยนะครับ
อ่า
เพราะว่า
ต้อง
ที่ดูจากใน X ก็ยอดก็เพิ่มขึ้นทุกๆอาทิตย์ครับ
คู่เราก็ไม่เบานะนึกมาเงียบๆแต่แบบว่าโอ้ยใคร
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
คนสองคนมาจิ้นเยอะมาก
ตอนนี้ก็มาครึ่งทางแล้วเนาะก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็ฝากดูว่าคู่มินกับจินตะจะเป็นยังไงต่อครับผม
อ่า เป็นไงฮะมินกับจินตาตัวละครสองคนนี้สำหรับเราสองคน
คือ ตัวละครสองตัวนี้นะครับ คือเนี่ยหลังจากที่ใครที่ได้ดู EP 6 มาแล้วจะรู้ว่ามันมีการแบบว่าเติบโตและการพัฒนาของความสัมพันธ์ของหลาย ๆ คู่
อ่า
ตัวมินกับจินตะก็เช่นกันครับ เดี๋ยวเราต้องรอติดตามว่าใน EP 7 จนถึง EP สุดท้ายคือ EP 12 เนี่ย ความสัมพันธ์จะ พุ่งปรี๊ดเข้าไปถึงขนาดไหนครับผม
ยากไหมในการเล่นบทนี้ระหว่างมินกับจินตะ
เอาจินตะก่อนละกันยากไหม
กับจินตะก่อนกันบทนี้
ของผมผมรู้สึกว่าความยากไม่ใช่เรื่องการเข้าใจตัวละครแต่เป็นการ ถ่ายทอดออกมาให้คนดูเข้าใจถึงความรู้สึกของตัวละครมากกว่าคือถ้าสมมติว่าเราเข้าใจมาแล้วแล้วเรารู้วิธีการถ่ายทอดออกมา มันก็จะง่ายขึ้นครับผม
แต่ตัวละครจินตะรู้สึกว่ามันจะโตกว่าเราพอสมควรเหมือนกันตัวละครตัวนี้
นิดนึงผมก็ใกล้จะ30แล้วครับ คือจิน
เออ
ตะคือเพิ่งอายุ30หลังจากชี้ได้แป๊บเดียว ผมก็ตอนนี้ก็27แล้วครับ ก็ใกล้แล้ว
แต่มันมีความเป็นลุงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับตัวละครตัวนี้
ครับ ก็จริงๆแล้วก็คือหยิบ reference มาจากหลายที่ครับ
อืม
ดูจากแบบว่าทางผู้กำกับพี่เอ็กเองเขาก็แบบว่าเขาก็คอยแนะนำว่าเออต้องทำยังไงต้องเพิ่มความลุงตรงไหนต้องลดตรงไหนบ้างครับ
มาสำหรับมินบ้างไรเดอร์หล่อกว่านี้หาไม่ได้อีกแล้ว
ก็ <laughs> คือมินเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ energy ค่อนข้างที่จะเยอะมีพลังงาน แล้วก็พลังงานบวกเนี่ยเยอะมาก ก็สิ่งที่ยากของมินก็คือมินเขาจะเป็น นัก cover เป็นนักเต้น
อืม
ก็ส่วนที่ยากก็จะเป็นเราจะต้องฝึกการเต้น รวมถึงการขี่มอเตอร์ไซค์เพราะว่าผมเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นก็ต้องมีการไปฝึกซ้อมแล้วก็มาถ่ายทำครับผมแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
อ่า อืม
เหมือนไกลตัวกับรักเยอะมากเลยเหมือนไกลตัวกับเรามาก
ไกล
ไกล
อะไรนะ
ตัวนะ
ตัว
ไกล
ครับผม
ตัวนี้ไกลตัวเรามากพอสมควร
ใช่ไหมเป็นยังไงบ้าง คือแบบว่าพอมันไกลตัวแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยเราต้องแบบว่าเครียดในส่วนไหนตรงไหนหรือเปล่า
จริงๆถามว่าเครียดไหมถ้าเกิดในเรื่องเต้นเนี่ยไม่เครียดนะครับเพราะว่าเรามีเวลาฝึกซ้อมทั้งผมคนเดียวแล้วก็รวมถึงซิงด้วยเพราะว่าซิงก็ในเรื่องก็เป็นเรื่องเราเป็นเพื่อนกันแล้วก็ต้องซ้อมเต้นด้วยกันก็มีเวลาอยู่พอสมควรครับก็เลยไม่ได้เครียดตอนแรกก็แอบกังวลแต่ว่าพอเราแบบได้ฝึกซ้อมแล้วก็ถ่ายทำออกมาก็ทุกอย่างก็โอเคดีครับ
อย่าง EP ล่าสุดที่ได้ดูกัน ก็ดราม่าน้ำตาแตกไปเหมือนกันสำหรับน้องมิน
คือน้องมินกับ
กับซี
ออฟ ก็จริงๆเป็นซีนที่เป็นซีนอารมณ์อะครับตอนถ่ายทำก็ทั้งผมทั้งซิงฮาริสก็ตั้งใจถ่ายทำออกมาก็ ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับมันเป็นซีนอารมณ์แหละ
เออ ทีนี้รับว่ายากไหมสำหรับ
ถามว่ายากไหมจริงๆผมว่ามัน ต้องบอกว่าใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็แบบเรามีความเหนื่อยแต่เราก็ตั้งใจที่จะ ออกมาให้มันดีอะครับ
แต่ปกติตัวละครจะเป็นตัวละครที่สดใสมากเลยนะแล้วพอมันต้องเปลี่ยนสวิตช์มาเป็น
ใช่ๆๆเป็นตัวละครที่ใส ก็ยากนะเพราะว่าถึงเราจะเป็นคนถึงเราจะอยู่ใน
ดราม่าเนี่ย
mood ที่เศร้าแต่เราก็ต้องเป็นคนสดใสที่เศร้า
เออเออ
นึกออกไหมครับเราก็ต้องแบบ เออเราต้องยังต้องเป็นมินอยู่อย่างเงี้ยครับ
เออ จินตะเป็นคนให้กำลังใจที่ดีไหมครับ
ตอบดีๆนะตอบดีๆ
อ่าตอนดีนะตอนดีนะ
<laughs> ตอบดี
เขาให้กำลังใจดีมากแล้วก็ตอนถ่ายทำเนี่ยเขาสื่ออารมณ์ผ่านทางสายตาหรือว่าการสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างดีก็เหมือนจูนกันไม่ยากครับมันก็แบบทำให้ อารมณ์เราไปได้ต่ออย่างเงี้ย
แต่เราสองคนมีกระแสชื่นชมมากเลยนะในการรับส่ง อารมณ์ตัวละครกันสองคนเนี่ย
ครับ
ความรู้สึกนี้เป็นไงบ้างจากกระแสชื่นชมที่มีแต่เราสองคนเนี่ย
ก็ จริงๆแล้วคือมากกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยนะครับเพราะว่าพอจบทุกๆ EP เนี่ยก็จะเข้าไปนั่งดูว่าใน X คือเขา
พูดถึงว่า
พูดถึงตัวละครเรายังไงบ้างก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามตัวจินตะแล้วก็ตัวมินด้วยมองไม่คิดว่าแบบว่าจะเป็นตัวที่สามารถสร้างสีสันให้กับคนดูได้ขนาดนี้ก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามต่อไปเรื่อยๆครับผม
เต้กับนิวเป็นไงบ้างกับการ
โอ้โห
คู่นั้นเป็นไงบ้างให้นินทาคู่นั้นหน่อย
ต้อง อยากให้พูดแบบไหนดีกว่า
ขอความจริงขอความจริง
พูด ชื่นชมชื่นชม
ความจริงก็คือจริงๆแล้ว แบบว่าถ้าสมมติได้ดู EP ล่าสุดก็จะรู้ว่า มีหลายหลายฉากมากที่พี่เตกับพี่นิวเนี่ยเขาต้องแสดงด้วยกันแล้วก็ใช้อารมณ์เยอะมากซึ่งต้องบอกเลยว่าใน part ที่เป็น part โรแมนติกเนี่ยพวกเขาสองคนทำได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าใน part ที่เป็นดราม่าหนักๆมากๆเนี่ย เขาทำได้ดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆครับแล้วก็ใน EP ล่าสุดสามารถแสดงถึงศักยภาพของการแสดงของทั้งสองคนได้แบบว่าก้าวกระโดดว่าเขาโตมาแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นอย่างดีมากๆเหมือนกัน
แต่เราก็ไม่เบานะในการรับบทเป็นเพื่อนของ
ตอบดีตอบดี
ก็เขาบอกแล้วว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนมาแรงแค่ไหนถ้าสมมติว่าพี่นิวมาแรงแค่ไหนจูก็ต้อง
เป็นเพื่อน เดี๋ยวกันไหน ไปดู
แบบคอยรับมือให้ได้เหมือนกันครับผม
อันนี้เหลืออีกกี่ EP นะคะ
EP 6
เหลืออีก6 EP ครับ
เลยอีก6 EP ครับ
หลังได้ครึ่งทางแล้ว
อันนี้ใช่
มีซีนไหนที่แบบว่าเฮ้ยไอ้ของ EP เนี้ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยแบบว่า
ต้องให้ต้องรอดูให้ได้
จริง
ชวน
อย่างเงี้ย
จริงๆสำหรับผมผมว่าแต่ละ
เลย
EP มันจะมีซีนที่ไม่ควรพลาดอยู่แล้วครับแต่ละ EP จะมีซีนสำคัญสำคัญของมันอยู่ในตัว
เอาของเราสิที่แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาแล้ว
คู
คู่เราคู่ของเรา
เราใช่ไหมครับ คู่เราเนี่ย จินตามินเนี่ยมาแน่นอนช่วง 8-9
โอ้
เดี๋ยวรอดูเลย
เลย
รอดู
เดินเลย
เหมือนครึ่งหลังเนี่ยมินกับจินตะก็จะมีเรื่องราวออกมาค่อนข้างเยอะก็ รอดูแล้วกันครับ
อ่า
ทั้งจิกหมอนทั้งแบบว่าฮากิ้งนี่คือมีครบแน่นอนครับผม
<laughs>
ก็คือถ้าใครรอคู่นี้ก็คือซื้อหมอนเผื่อไปเลย
ซื้อหมอนเผื่อไว้เลยแล้วก็ซื้อแบบว่าที่นวดกรามไว้ด้วยเพราะอาจจะกรามค้างได้
ตลก
โอเคเราฝากเลยครับฝากผลงานที่เหลือติดตามกันแล้วเชิญ
ครับผม ครับก็ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามเรื่อง Cherry Magic นะครับ 30 ยังซิงนะครับ ทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งทาง GMMTV ครับผม
ครับแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทางวิวเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
เสิร์ชหน่อยลูกเสิร์ชหน่อย